สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ชาว extern bahboh ทุกคน วันนี้เราไม่ได้มากับเราไม่ได้มาคนเดียวนะวันนี้ เรามากับใครจ้า
น้องเอิร์ธหาตัวแทนจาก ABCSG ค่ะ
น้องเอิร์ธขา น้องเอิร์ธถาเป็นเจ้าของเพจช่องคอ Channel รอติดตามกันได้ว่าเพจเนี้ยก็จะมีคลิปแล้วก็สาระดีๆ ที่จะลงสาโคเพจช่องคอเนี่ยจะเอาไว้ดูตอนปวดขี้
ถูกต้อง มันจะคลายความเครียดความกังวลทำให้เราเนี่ย่
ใช
ผ่อนคลาย วันนี้เราจะมาคุยกันคอนเทนต์อะไรกันคะพี่เต๋า
วันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจะมา รีวิวการเรียนหมอทั้งหมด6ปี น่าสนใจไหม พวกเธอเห็นนะ
6 ปีต้องใช้เวลา7วันเห็นไฟเปลี่ยนพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอันนี้เราพูดไปเรื่อยๆ
เราทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมารีวิวสำหรับน้องๆที่อยากเรียนหมอ น้องๆจะได้แบบเห็นภาพแล้วก็เข้าใจจริงๆว่าการเรียนหมอเนี่ยต้องผ่านอะไรบ้างถูกไหม
ถูกต้องเพราะว่าเนี่ยเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยม.6 เราไม่รู้ว่า
ใช่
เข้ามาเรียนหมอแล้วเนี่ยเราจะเจออะไร
เราไม่รู้ว่าเราต้องรับบทดาวพระศุกร์แล้วก็จะมีมายารัศมีมาชี้หน้าด่าเราแบบเนี้ย การเข้าหมอมันมีการเข้าได้หลากหลายเนาะก็แต่ละโครงการซึ่งณปัจจุบันเนี้ย
มันไม่เหมือนกันแล้ว
มันไม่เหมือนกันแล้ว เราก็จะไม่ขอพูดถึงเราจะมา
สมัยพี่เต๋าเนี่ยยังเป็นส่งจดหมาย
ใช่สมัยฉันยังเป็น
<laughs> ขอเป็นหมอยื่นเกรด
เขาจะโทรมาบอกเองก็คือสมมุติเรายื่นเรื่องตั้งแต่เดือนกุมภาใช่ไหมโทรเลขก็จะเข้ามาเดือนเมษาใช้เวลา2เดือน
แล้วก็เปิดเทอมพอดี
เกณฑ์ก็คือใครบ้านใกล้มขสุด
ได้เป็นหมอ
ได้เข้าหมอ
พี่เต๋าอยู่หน้าประตูหมอ
ใช่ฉันเลยได้เข้าหมอใครจะไปเข้าหมอก็คือรุ่นเนี้ยแบบเนี้ยมันไม่มีแล้ว
ก็ต้องไปศึกษาอีกทีเพราะพี่ก็ไม่ทันเพราะว่ามันมียื่นพอร์ตใช้จิตคุณธรรมอะไรเข้าหมอเยอะมาก
ใช่ไปศึกษาเอง ใช่ ทุกวันเนี้ยการเข้าหมอไม่ใช่แค่สอบต้องมีคุณธรรมนำชีวิต
ถูก มี ถูกต้อง
เรามาเริ่มที่ปีหนึ่งก่อนคนจะคิดว่าปีหนึ่งเนี่ยชีวิตคงเหมือนแบบการเรียนหมอแบบเต็มที่ก็คือแบบต้องเรียนวิชาแบบอนาโตมีเรียนแบบร่างกายแบบจริงจังแต่ปีหนึ่งจริงๆแล้วมันเรียนอะไร
จำไม่ได้ <laughs> ฟุ้งซ่านมากอะไรจะไป่ขนาดนั้น
<laughs> ใช ปีหนึ่งก็คือเหมือนคณะทั่วไปเลยก็คือใช้ชีวิตแบบทั่วไปใช่ไหมวิชาที่เราเรียนส่วนมากจะเป็นวิชาที่เรียนเหมือนคณะวิทยาศาสตร์ทั่วไป
ทั่วไปมาก อังกฤษวิทยาคณิต
ใช่คณิตต่างๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดวิชาที่เราชอบมากก็คือการแสดงใช่เราเรียนการแสดงเราทำละครเวที
Art and Design อ๋อ
เราก็คือเราจะได้เรียนวิชาอาร์ตทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น
ร้องเพลงแต่งเพลง
ร้องเพลงแต่งเพลง
ที่เพื่อนแต่ง
ใช่แต่เราแต่งไม่ได้แล้วเราก็ร้องไม่ได้
สนุกสนานเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ย่
ใช
ว่าง
ว่างมากก็คือเหมือนคณะอื่นเลยจะใช้ชีวิตแบบสบายมากวิชาที่โรงเรียนก็คือมันจะแบบเต็มวันบ้างครึ่งวันบ้างแล้วก็มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ปีหนึ่งเนี่ยไม่เอฟเฟกต์อะไรเลยสบายสบายมากเหมือนคณะทั่วไป
ใช่ เหมือนคณะทั่วไปเลยคือชิลๆไม่ต้องเครียดอะไรมากในการเรียนปีหนึ่งปีหนึ่งจะเป็นปีที่ไปเจอเพื่อนคณะต่างๆมากที่สุดใช่ไหม
ถูกต้องเพราะเป็นปีที่เราเนี่ย
อืม
ร่วมกิจกรรมเยอะมากเป็นทำกิ่จกรรมเพราะว่ามขเนี่ย
ใช
เป็นมหาลัยที่มีกระเทยเยอะที่สุด
ใช่
เราก็จะประกอบกิจกรรมเยอะที่สุด
ดังนั้นกิจกรรมเราก็จะแน่นมาก signature ของปีหนึ่งเลยมันก็จะมีกิจกรรมที่เราได้สร้างละครเวทีของเราขึ้นมา
ถูกต้องเรียกว่าแพทย์ศาสตร์สี
ใช่ มีเพจทุกปีเลยทุกปีต้องมีละครเวทีประจำชั้นปีขึ้นมา
มีเพจทุกปี อยากเห็นความสามารถพิเศษก็ติดตามกันได้ทุกๆปีก็จะมาในช่วงธันวา
ใช่ ดังนั้นชีวิตปีหนึ่งเนี่ยก็จะเหมือนยังไม่ได้สัมผัสกับคำว่าหมอเลย
มันมีอยู่อาจารย์เรียกเราว่าหมอทุกคนเลยนะ
ใช่แต่
กับแม่
แค่นั้น กับคุณป้า
กับแม่คุณป้าที่ขายกับข้าวอยู่โรงอาหาร
ต่างๆขายกับข้าวแค่นั้นแหละ
เราเป็นคุณหมอ
เราเป็นหมอแค่ในนาม
เหมือนเราแตะชายผ้าขาวผ้ากาวนิดนึง
ใช่ เรามาจบปีแรกไปแล้วเนาะปีแรกก็ไม่มีอะไรมากไม่มีสาระอะไรเลย
หมายถึงว่าคณะหรือว่าเรา
เรา ดังนั้นถ้าใครแบบ คิดว่าเข้าแพทย์เนี่ยจะไม่มีชีวิตแบบเฟชชี่อันยังไม่จริง
ถูกเราจะเข้ามาแบบพราวเลยอ่ะ
ใช่เราจะเป็นเฟชชี่ที่แบบเปรี้ยวมาก
ถูกเพราะเหมือนเราสวยที่สุดแล้ววันนั้น
ขึ้นปีสอง ก็คือปีสองเนี่ยหลักๆที่เป็นเด่นๆเลยก็คือมันจะได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่เรารู้สึกตื่นเต้นมากอาจารย์ใหญ่ในที่นี้ก็หมายถึงว่าคนที่มาบริจาคร่างกายแล้วก็เขาเอาไปดองแล้วก็มาให้เราเรียนใช่ไหมน้องอาติ
ถูกต้องมีแต่คนถามว่าเอ้ยตอนนั้นเรากลัวไหม
เรากลัวเอาจริงกูกลัวมากเลยอ่ะมึงกลับมาจากการเรียนอ่ะกูก็ยังกลัวอยู่
เรากลัวก่อนเข้าห้องอะกลัว อันนี้เวอร์อันเนี้ยคือเป็นจิตการจิตหลอก
มึงจริงๆเอาจริงๆก็คือเราจะได้เรียนทุกระบบในร่างกายในปีสองแล้วก็ปีสามเทอมหนึ่ง
ถูกต้องแต่ว่าปี2เนี่ยจะหนักหน่อยเรียนหนักนะมันเหนื่อยด้วย
ปีสองเรียนประมาณ8ระบบในร่างกายอ่ะ
มันเน้นแลบด้วยแล้วมันเป็นแบบเรื่องใหม่หมดเลยอ่ะ
ใช่ เรื่องใหม่หมดเลยก็คือถ้าใครยังไม่เคยเห็นชีทที่เราเคยอ่านกันเนาะสมัยเราอ่ะ iPad ยังไม่เข้ามันยังเป็นชีทอยู่
ถูกยังเป็นแผ่นกระดาษ
เดี๋ยวเราจะ insert ชีทที่พวกเราอ่านให้มันจะปึกหนาประมาณเท่านี้
ไปเอามาจากไหน
ก็คือเพื่อนเคยถ่ายไว้คือพวกเราทุกคนอาจจะถ่ายชีทไว้แล้วแบบมันเยอะจริงๆถ้าใครมาเรียนหมอก็คือเป็นคณะที่อ่านหนังสือเยอะแหละไม่อ่านก็ไม่ได้เพราะว่าเนื้อหาคือมันใหม่หมดเลย
ถูก
ปีสองเนี่ยต้องเริ่มจริงจังกับชีวิตแล้ว
แต่ว่ามันพอปรับตัวได้เพราะว่าส่วนตัวเราสองคนเนี่ยไม่ใช่คนที่พระเจ้าสร้างมาให้หัวดีมาก
มันพอปรับตัวได้ ใช่เราอาศัยความขยันอดทนเรามาพูดถึงอาจารย์ใหญ่กันดีกว่าเป็นจุดพีคของปีสองที่เด่นมาก
ตอนม.6 นี่กลัวมากเลยนะว่าแบบจะมาเรียนหมอได้ไหมเพราะว่าแบบทุกคนก็ spoil ถึงว่าถูกต้องมัน
กลัวมาก กลัวอาจารย์ใหญ่ใช่ไหม แต่น่ากลัวจริง
ตอนนั้นน่ะกลัวเพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ดูหนังผีด้วยถูกเป็นคนที่
ๆเอาเหรอ แสดงไม่ส่องกระจก
ตก เข้ามาเรียนจริงๆเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยอ่ะ
<laughs> ยังไง
มันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นกลัว
ก็คือมันต้องเรียนใช่ไหมถ้าไม่เรียนมันก็สอบไม่ได้
ไม่ ใช่เหมือนเรามองว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ
ใช่ใช่ใช่เราก็ตอนแรกก็กลัวมากอะพอมาเรียนจริงๆก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
ตอนแรก
<laughs> ควรจะจินตนาการภาพว่าเราเรียนอาจารย์ใหญ่ยังไง
ก็เป็นร่างที่เราเห็นเหมือนในหนังแหละแต่ว่าผ่านการกรีดหนังออก
ก็คือระบบแรกที่เราเรียนก็คือผิวหนังดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้เรียนผิวหนังทุกส่วนด้วยการกรีดออกมา เป็นระบบแรกที่เราจะเรียนต่อไปก็คือกล้ามเนื้อ
ยิ่งฟังยิ่งน่ากลัวกล้ามเนื้อ
ใช่ กล้ามเนื้อเราก็จะได้
200กว่ามัด
ใช่เราก็จะต้องแหวกกล้ามเนื้อทุกมัดมาดูแล้วก็ต้องมาจำชื่อแต่ละมัดว่าแต่ละมัดทำงานยังไง
ทุกคนให้เข้ามาในคณะแพทย์มั่นใจว่าปรับตัวได้แล้วผ่านมันไปได้แน่นอนไม่ต้องตกใจแต่ว่า
ใช่ ใช่
มาเล่าให้ฟังก่อนว่า
ใช่
200กว่ามัด
รู้สึกว่ากล้ามเนื้อเป็นสิ่งที่ฉันหนักที่สุดแล้วอะมัสคูโลอะมันเยอะมาก
มันเรียนนานมันเรียนนานถูกเพราะว่ามันเรียนเยอะแล้วแลบมันนานแล้วแลบแต่ละครั้งหนึ่งคือ
ใช่แหละมันนานแล้วแบบ
เราสองคนคือบอกตรงๆว่าที่บ้านไม่เคยให้ยืนนานมาก่อน
ใช่การเข้าเนี่ยเราจะเข้าตั้งแต่
บ่ายโมง
บ่ายโมงช้าสุดที่เราเร็วสุดที่เราเคยออกเลยก็คือ6 โมงถึงทุ่มหนึ่ง
นี่เวอร์
จริงๆส่วนอื่นอ่ะมันจะเร็วกว่านี้แต่ถ้า
มาซูโรมันนาน
กล้ามเนื้อมันจะเรียนแบบ6 โมงถึงทุ่มหนึ่งบางกลุ่มหรือว่าบางเพื่อนบางคนก็จะอยู่ถึงประมาณ2 ทุ่มเราจะต้องแหวกเราจะต้อง จำแล้วก็ดูรูปร่างของกล้ามเนื้อถ้าเรียนระบบทางเดินอาหารเราก็จะได้แหวกทางเดินอาหารมาดูแต่สิ่งที่เราคิดว่ามันยากที่สุดก็คืออะไรรู้ไหม
อะไร อะไรแม่
สมอง <laughs> ก็คือเราได้แหวกสมองมาดูแล้วเราต้องจำทุกอย่างเกี่ยวกับสมองอะ
ถูก
อันนี้เป็นสิ่งที่ยากที่สุดเป็นวิชาที่มันเรียนแล้วแบบชีทเยอะที่สุด
ถูกต้องเราแบ่งการสอบเป็นตั้ง3วัน
ตั้ง3 วัน
3วัน 4วัน
เธอคิดดูดิประมาณ60เลคเชอร์ปะ
ปีหนูก็ยังเป็น60อยู่แต่ไม่รู้ปีน้องเป็นยังไง
60 เลคเชอร์ 60เลคเชอร์คือชีตกองกันสองรอบอะท้อมากตอนเรียน neuro เป็นจุด peak ที่สุดก็คือเรียนเกี่ยวกับสมองอะเป็นจุด peak ที่สุดเพราะว่ายากเธอเคยหลั่งน้ำตากับการเรียน gross หรือเปล่า
ไม่เคย
อ๋อฉันก็ไม่เคย <laughs> แต่เพื่อนบางคนอะร้องไห้กับ neuro มาจำไม่ไหวแล้วแล้วมันเครียดมากปีสอง
ปี 2ไม่มีอะไรชอบเลย
เพราะมันหนักจริงๆเพราะเราขึ้นจากปีหนึ่งมาปีหนึ่งคือเราใช้ชีวิตสบายมากคนอยากรู้ว่าเราเรียนหนักแล้วเนี่ย
ตั้งแต่แบบ
inbox จากทางบ้านมาถามเนี่ยเรียนหนักแล้วกิจกรรมยังทำอยู่หรือเปล่าเห็นไหม inbox มา
ทำทุกอันจะบอก
ก็คือถึงว่าเราเรียนหนักแต่กิจกรรมก็ยังมีให้เราทำอยู่ต่อมาปีสาม
ปี3เริ่มสบายขึ้นแล้ว
ปีสามมันจะเป็นระบบที่รู้สึกว่าเนื้อหาน้อยลงเช่นระบบทางเดินอาหารระบบหัวใจระบบสืบพันธุ์ที่เราชอบ
cardio หายใจ หายใจ
<laughs> ขอบอกก่อนว่าปีหนึ่งปีสองปีสามเนี่ยเขาจะเรียกว่า pre-clinic
pre-clinic คือการเตรียมตัวก่อนที่เราจะไปใช้ชีวิตจริงก็คือชั้นคลินิกปี4ปี5ปี6
คลินิกอาจจะเหมือนแบบโรงพยาบาลก่อนเข้าโรงพยาบาล
ก่อนเข้าโรงพยาบาลก่อนไปปฏิบัติงานจริง
ใช่ ก่อนไปปฏิบัติงานจริงที่โรงพยาบาลปีสามเทอมหนึ่งมันจะเรียนเหมือนปีสองแต่เราจะรู้สึกชินแล้วมันก็จะไม่อะไรมาก
จะมีงาน แต่ว่า ถูก
แต่ช่วงที่เราชอบเลยของปีสามก็คือช่วง
อะไร
com med
อ๋อช่วง com med ก็คือ Community Medicine
ก็คือการแพทย์ที่เกี่ยวกับชุมชนมากขึ้น
ถูกต้อง พี่เต๋าไปทำอะไรในชุมชน
ตอนนั้นอ่ะฉันพาคนในโครงการไปเต้น cover
จริงๆแล้วตัวโครงการเนี่ยทุกคนอาจจะมองออกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ก็
โอ้โหนะโครงการอะไรก็จำไม่ได้
เลยเต้น cover ตอนนั้นเต้นเพลง Lion Heart รู้จักปะ Girl Generation
โอ้โหอ่ะรู้จักก็ถูกต้อง
ขึ้นรูปได้เลยที่เราไปเต้นกันที่ชุมชน
ส่วนหนูไม่ได้ไปทำอะไรไปสะบัดผ้า
แต่ว่าก็คือเราจะได้ไปอยู่กับชุมชนประมาณ2อาทิตย์แต่มันดีนะเพราะมันไม่ได้เรียนไงมันไปใช้ชีวิตกับชุมชนก็คือได้เรียนแต่มันจะเรียนแบบสนุกสนุก
ไปพูดคุยกับชาวบ้านอะไรเงี้ยนี่น่าส่นุกถามว่าตอนนั้นรู้เรื่องไหม
ใช ไม่ก็ทำตามหน้าที่ที่เขาให้เราทำ
แล้วก็ปี3ก็จะเริ่มเครียดช่วงท้ายๆ
อ๋อเพราะว่ามันจะมีสอบ NL
ถูกไอแนวก็คือ
National License
การสอบใบประกอบโรคศิลป์ของเรา
ก็คือการที่จะเป็นหมอได้ไม่ใช่แค่เรียน6ปีเราได้เป็นหมอเลยมันจะต้อง
เป็นหมออย่างถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทย
สอบ ใช่ มันจะต้องสอบ license
เหมือนใบขับขี่
เหมือนใบขับขี่ซึ่งมันจะการเรียนหมอทั้งหมดจะสอบ license ทั้งหมด3ครั้งนั่นคือครั้งแรกก็คือตอนจบปี3ครั้งที่2ก็คือตอนจบปี5แล้วครั้งที่3ก็คือตอนจบปี6ถ้าสอบผ่านทั้ง3รอบถึงจะได้ใบประกอบโรคศิลป์แล้วก็จะได้เหมือนแบบได้ใบขับขี่แล้วก็เป็นหมอแบบถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วช่วงปี3ก็จะมีงานฌาปนกิจ
คืองานที่เราจะได้ทำบุญแล้วก็ช่วยเผาศพให้อาจารย์ใหญ่ที่เราได้ร่ำเรียนมาตั้งแต่ปี2แล้วก็ปี3เราอะอยู่ฝ่ายเผาศพเธออยู่ฝ่ายอะไร
แล้ววันนั้นเผลอกระโดดเข้าปล่องไฟ
ใช่ <laughs> ก็เลยมาเป็นแบบนี้เราอยู่ฝ่ายเผาศพหรือว่าฝ่ายฌาปนกิจศพก็คือฉันอะ ได้วัดที่พวกฉันน่ะเป็นคนเลือกวัดช้าซึ่งเราจะต้องนำศพอาจารย์ใหญ่ที่ได้รับการสวดมนต์อะไรแบบนี้เรียบร้อยแล้วเข้าเมรุเพื่อเผาจัดการเผาเองทุกอย่างแล้วก็เก็บกระดูกแล้วก็เก็บกลับมาให้ญาติซึ่งเรื่องพีก็คือเราอะ เป็นคนที่เลือกวัดช้าที่สุดด้วยความที่ศพอาจารย์ใหญ่ร่างอาจารย์ใหญ่เนี่ยมันจะมีหลายร่าง
เป็นร้อย
เป็นร้อยร่างดังนั้นมันจะต้องแบ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วก็แบ่งเป็นวัดเป็นวัดไปเพื่อที่จะทำให้เกิดการเผาให้ทันเวลาในวันพรุ่งนี้เช้าเพื่อที่จะเอากระดูกมาให้ญาติที่เราอ่ะได้วัดที่ไม่มีคนช่วยเราต้องทำเองทุกอย่างการนำร่างเข้าไปในเมรุการจุดไฟแล้วก็การดึงเศษที่ยังไม่มอดอะมาเพื่อที่จะเอากระดูกแล้วก็มาเก็บใส่โกศให้ญาติก็คือเราทำเองทั้งหมดซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเพราะว่าเราทำเองทั้งหมดในตอนประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามในป่าช้า
มีทางออกอีกทางหนึ่งคือสำหรับคนที่มีหน้าตาสัดสวยแล้วก็เป็นเมชองวง
ใช่ก็ไปอยู่ฝ่ายอื่นจ้า
ก็เหมือนดิฉันก็คือทำหน้าที่ในส่วนของปฏิคม
ใช
พูดคุยกั่บญาติแล้วก็ take care ดูแลญาติทุกคนเพราะว่าญาติทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นเสียสละเหมือนกันที่จะให้ญาติของเขาเนี่ยบริจาคร่างกายเพื่อที่จะเป็นอาจารย์ใหญ่ให้นักศึกษาแพทย์ได้เรียนอุ้ยช่วงปี3ขึ้นปี4ตื่นเต้นไหมคะพี่เต๋า
อืม ใช่ ตื่นเต้นเพราะว่าเราจะได้ขึ้นไป ทำงานไปเหมือน feeling ฝึกงานที่โรงพยาบาลแล้วเราจะได้ไปเจอกับผู้ป่วยจริงอะไรแบบนี้
เอ้ยก่อนหน้านั้นนะมันต้องมีเสื้อกาวเราจะได้ใส่เสื้อกาวแขนยาว
ใช่เรา จะได้ใส่เสื้อกาวแล้วคณะเราจะเป็นยูนิฟอร์มแบบเสื้อกาวแขนยาวเราจะได้
เป็น unique ของมขไม่รู้เหมือนกันนะที่อื่นเขาก็แขนสั้นเหมือนกันเพราะรับกับบรรยากาศประเทศไทยแต่ว่ามขเป็นคณะที่
ใช่ เราร้อนมากกาวเราเนี่ยเอาเหมือนมาจากแบบนักศึกษาแพทย์ที่ฮอลแลนด์มั้งถ้าจำไม่ผิด
ประมาณ
ก็คือ
ฝั่งนู้น
ฝั่งยุโรปแต่เอายูนิฟอร์มยุโรปมาใส่ในประเทศไทย
โลกมาใส่ในประเทศไทยขอ
ปี 4เราก็จะได้ขึ้นคลินิกขึ้นคลินิกก็คือเราจะได้เจอพวกพี่ๆที่จบหมอแล้วพวกกลุ่มอาจารย์
รุ่นพี่กลุ่มอาจารย์ที่เป็นหมอจริงๆมาเขาเรียกว่าอะไรมาสอนเรา
แล้วก็ผู้ป่วยจริงๆ
ถูกปีสี่เนี่ยก็เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันเป็นปีเลขคู่ที่หนักมากใครก็ตามจะมาบอกกูว่าปีสี่สบายสุดแล้วอย่ามาพูด
หนักยังไง ปี 4 โคตรหนัก จากที่เราต้องปรับเวลาการตื่นจากปี1ปี2ปี3เนี่ยเราเรียน9โมง8โมงครึ่ง
แล้วเราตื่นกัน10 โมงเที่ยงไม่ใช่
ใช่เราตื่น10 โมง แต่ขึ้นคลินิกเราต้องเข้าเรียนเพราะมันจะมีการเช็คชื่อแบบจริงจังวิธีการก็คือต้องมาถึงก่อน7โมงเช้า
ถูกก็ทุกวันจริงๆปีสี่เนี่ยมันเริ่มใหม่เลยอะ
อันนี้คืออย่างแรกที่หนักอย่างที่2ก็คือเราไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์เพราะว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็ต้องมาลาวเช้าก่อนลาวเช้าก็คือมาตั้งแต่7โมงถึงกี่โมงก็ว่าไป
แล้วแต่บล็อกที่เราวน
ใช่อย่างที่3ก็คือเราต้องเริ่มอยู่เวร ต้องเริ่มหัดอยู่เวร
เออ อยู่เวรเนี่ยคือการทำงานนอกเวลาตั้งแต่หลัง 4 โมงเย็นไป
ใช่ จนถึงตอนปี4เขาจะให้อยู่ถึงประมาณ4ทุ่มถึง6ทุ่มมันก็เปลี่ยนชีวิตนะจากคนที่เคยมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็แบบ
เออ 4โมง
ไม่มีอ่ะวันหยุดหายไปอ่ะ
ถูกแล้วก็ยังแบบเรียนเสร็จ4 โมงบางวันเรียนเสร็จเที่ยงก็ว่างอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยเรียนเต็มวันตลอดเลยอ่ะ
แล้วบางวันต้องอยู่เวรเวรไม่ใช่เวรหามนะ เวรที่โอ้บางคนทนไม่ไหวมันสเตรสหลายอย่าง
เรียนทีเวน หลายคนก็ได้จากเราไปด้วยกัน <laughs> ลาออกตอนขึ้นปี4หลายคนมากเลย
แล้วปีสี่เนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่เลย
เด็กสุดในนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่เคยเจอชีวิตในโรงพยาบาลมาก่อนเป็นช่วงที่ทุกคนต้องปรับตัว
ถึงว่าเราเรียนมาแล้วปีหนึ่งปีสองปีสามขึ้นมาปูเขาพูดอะไรมาเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม
เราก็ไม่รู้เรื่องเราเหมือนได้เริ่มเรียนใหม่ก็คือ
ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองพัฒนาตัวเองการตัวเองตลอด
ใช่ โดยที่ปี4เนี่ยเราจะแบ่งการเรียนแบ่งกลุ่มโดยแต่ละกลุ่มเนี่ยจะเรียนทั้งหมด3เดือนแต่ละวิชาไปตลอด3เดือนเราต้องตื่น7โมงเช้าทุกวันเสาร์อาทิตย์
ไม่ใช่ตื่น7 โมงเช้า
เราต้องตื่น6โมงครึ่งไปตีดนิ้วให้ทันก่อน7โมงเช้าไม่งั้นถ้าใครตีดนิ้วสายอ่ะเกิน7ครั้งอ่ะตกเราได้ซ้ำใหม่อีกรอบนึงอันนี้คือ เคร่งเครียดมากเป็นการฝึกวินัยในตัวเราแบบชัดเจนเลยสิ่งที่พีคของปี4ก็คือแค่นี้ปะ ก็คือชีวิตทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยก็คือ3เดือนจะมีปิด2วันเสาร์อาทิตย์ให้ตื่นสายได้2วันแล้วก็3เดือนใหม่แล้วก็เสาร์อาทิตย์2วัน
หนูไปคอนเสิร์ตนะว่าไม่ได้2 วันมีอย่าง
ฉันไปเชียงใหม่จ้ะ ฉันไปเชียงใหม่ฉันไปภูเก็ตจ้ะ
ถูก ถูกต้องเพราะว่ามันเครียด
เราจะสามารถจัดการเวลาเที่ยว2วันได้แบบคุ้มค่าที่สุด
ถูกต้อง
ที่พีคที่สุดที่เห็นเพื่อนไปก็คือไปฮ่องกง2วันเราก็จะเกิดการทริปที่แบบสนุกเพราะเรารีบเที่ยวไง
รีบเที่ยวเพื่อการทรมานถูกต้อง
<laughs> เพราะเราจะไม่ได้เที่ยวมาก่อนปี 5ไม่มีอะไรมาก
โอ้ ปี5เนี่ยเป็นปีเลคีที่เราเนี่ยสบายสบายทั้งวิชาแล้วก็การใช้ชีวิตเลยแหละ
วิชามันจะเรียนเขาเรียกว่าเฉพาะทางที่มันสบายขึ้นมาที่แบบไม่ต้องไปราววันเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องตื่นเช้ามาก
ไม่ ก็จะมีเด็กที่ต้องเรียน3เดือนแต่เด็กก็น่ารักเพราะว่าส่วนตัวเราสองคนเนี่ย
เรียนเกี่ยวกับผู้ป่วยเด็ก
ถูก train มาเพื่อเป็นนางงามอยู่แล้ว
เรารักเด็กทุกคน
สบายในที่นี้ก็คือสบายกว่าปี 4
สบายกว่าปี 4 แต่ก็ยังหนักกว่าปี1ปี2ปี3
ถูกเพราะว่าอย่างเด็กเนี่ยก็ต้องราว7 โมงเช้าเหมือนกันแล้วก็ต้องทำงานต้องอยู่เวรเหมือนกันปี 5เนี่ยอยู่เวรเยอะกว่าปี4 ชั่วโมง
ต้องอยู่เวรปี4ปี 5ปี6เนี่ยอยู่เวรหมดเลยนะทุกปีเลยแต่ปี4จะอยู่เวรน้อยสุดถึงประมาณ 4-5 ทุ่มปี5เนี่ยส่วนมากจะถึง6ทุ่ม
แต่ว่าปี5ก็จะมีของอยู่เพราะว่าเราต้องสอบ NL ต่อ
NL ฉบับที่ 2ก็คือไลเซนส์แบบที่เราพูดไปว่าฉบับที่2ต้องผ่านถึงปี5มันจะสบายแต่ยังไงเราก็ชีวิตเราก็ยังวนเวียนกับการอ่านหนังสืออยู่ตลอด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 แต่กิจกรรมเราจะเยอะขึ้นมานิดหน่อย
เพราะว่าอะไร
เพราะเราว่าง ดังนั้นปี5กิจกรรมที่ทำอ่ะจะเยอะเยอะกว่าปี4เยอะมากเลยพวกเราสองคนก็ส่งดาวเดือนคณะแล้วก็ได้ชัยมาทั้งคู่เลย
ถูก ถู ก
เลิศเราทำทุกกิจกรรมเลย
ก็เป็นจุดเปลี่ยนนะเพราะว่าปี5จะขึ้น extern เนี่ยเตรียมมา
Extern คือปี 6 Extern คือคำเรียกของว่านักศึกษาแพทย์ปี6นะทุกคน
พูดที่นี่ ถูก
ปี6
ช่วงที่ปี5กำลังจะขึ้นปี6ก่อนดีกว่า ถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะไหมเยอะมาก
เช่น
อันดับแรกเลยเวลาเรา จะเขียนคำนำหน้าเราเนี่ยปี4ปี5เนี่ยเราใช้ว่านสพแล้วก็ตามด้วยชื่อ
เราจะเขียนว่านสพ นักศึกษาแพทย์
พอเป็น extern มันเปลี่ยนแปลงมันรู้สึกว่ามันเก๋
เราจะต้องมีความรับผิดชอบเยอะขึ้น
ถูก
พี่ๆหรือว่าอาจารย์ทุกคนจะไว้ใจเรามากขึ้น
ถูก
และเขาจะคิดว่าเราจะต้องจัดการกับคนไข้ได้จัดการกับโรคได้มากขึ้น
ถูกต้อง อันดับแรกคำนำหน้าชื่อเพราะว่าโอ๊ยเราอยู่ปี4ปี5เราเห็นพี่เขียนคำว่า X
Extern
L X แล้วก็ตามด้วยชื่อมันเก๋ มันเป็น feel
แต่ความเก๋มันก็มาด้วยความรับผิดชอบที่มากขึ้นจริงๆ
เวอร์มากเหมือนคุยกับฟ้าใสตลอดเวลา
<laughs> อย่างแรกเลยที่ เราเปลี่ยนแปลงก็คือเราจะอยู่เวรเต็มวันก็คืออยู่เวรตั้งแต่4โมงเย็นจนถึง8โมงเช้าของอีกวันหนึ่งแล้วเราก็จะใช้ชีวิต8โมงเช้าของอีกวัน
เช้าของวันหนึ่งไปจนถึง4 โมง
4โมงเย็น
ไม่ได้พูดเวอร์
ไม่ได้พูดว่ามันคือเรื่องจริง มันจะเป็นการฝึก skill ของเราแบบชีวิตเปลี่ยนแบบครั้งยิ่งใหญ่เลยอะ
ถูกต้อง
เราจะไม่ได้นอนแล้วเช้าวันต่อมาเราจะต้องใช้ชีวิตให้เหมือนเรานอนเต็มอิ่ม
มันทำได้
มันทำได้
มันทำได้อยู่แล้วเพราะว่า after shock เนี่ยจะมาหลังจากนั้นคือเราเป็นตาย
เราจะหลับตายเลยเป็น
แล้วก็อีกอย่างที่เปลี่ยนในชีวิต extern ก็คือเราจะได้
คือ
costume ใหม่ที่ไม่ใช่เสื้อยาว
เราจะได้ costume ใหม่เราจะได้ costume ที่
ถูก เป็น
คนทั่วไปมองกันว่าเป็นหมอ
ถูกเพราะว่าจะเป็นเสื้
เสื้อเหมือนหมอทุกอย่าง
อเหมือนหมอใช่
แต่เป็นนักศึกษาแพทย์ปี6
ถูกต้องถามว่าตอนนั้นตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
ถูกพอมีน้องมาถามว่าเอ้ยเราพร้อมไหม
พร้อม
แล้ววันแรกที่เราขึ้นวอร์ดเรา proud มาก วันนั้นก็คือเราจะเป็นน้องหมอน้อง extern อย่างภาคภูมิใจ
เราจะถูกเรียกว่าน้องหมอแบบเต็มๆศูนย์
ถูกแล้วในหัว เป็นว่าง <laughs> เยอะจริง
แล้วก็เป็นปีที่ต้องเก็บเกี่ยวทุกอย่างให้มากที่สุดเพราะว่าปีหน้าเราจบไปแล้วจะเป็นหมอเต็มตัวแล้ว
อย่างเช่นแบบเรื่องของหัตถการความรู้อะไรเงี้ยเป็นปีนี้แหละเพราะปี4ปี5เราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากว่าพี่จะทำอะไรกันก็เรื่องของพี่
ใช่ ปี6เราแบบอะไรได้เราก็จะพยายามเก็บเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อการนำไปใช้ในอนาคตปี6คือชีวิตจริงเลยสำหรับการเป็นหมอปี6จะสามารถเรียกว่าหมอเต็มๆก็ได้เพราะว่าเราใช้ชีวิตเหมือนคนที่จบมาแล้วทุกอย่าง
เขาเรียกว่า
ฝึกฝน
ประสบการณ์แล้วก็เป็นเราได้ความรู
ฝึกประสบการณ์เก็บเกี่ยว้
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นปีที่โดนอาจารย์ด่าแรงที่สุด เพราะด้วยความที่เขาคาดหวังว่าเราจะต้องทำอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นได้ให้สมกับการที่เราเป็นนักศึกษาแพทย์ปี6แล้วถ้าเราทำไม่ได้เราก็โดนด่าเรื่อง
มันจะเป็นปีที่ปลุกความนักสู้ในตัวทุกคนออกมา เรียกได้ว่าใครเนี่ยเห็นอยู่บ้านหยิมหยิมไม่สู้คน
ก็ต้องสู้คน
พอเรา ผ่านสิ่งที่เขาเรียกได้ว่าความทุกข์ยากลำบาก ความเหนื่อยความอดนอนจิตวิญญาณของการเป็นนักสู้ความตาแข็ง
มันจะได้ประสบการณ์เยอะมากเพราะด้วยความที่เราจะเป็นด่านแรกในทุกๆอย่างยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดก็ได้สมมติว่าคนไข้นอนๆอยู่หัวใจหยุดเต้นตอนตี
อะไรเงี้ย
3เราจะเป็นคนแรกที่โดนปลุกและเราก็ต้องไปจัดการทุกอย่างไปทำการปั๊มหัวใจไปทำการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
1 นาทีก่อนพี่จะตามมา
ก่อนที่จะตามมาเพราะเราจะเป็นด่านแรก
ที่จะพูดขาดไปไม่ได้เลยในปี 6มูเตลู
ก็คือ มูเตลูเนี่ยเป็นสิ่งที่คู่กับการเรียนแพทย์มาตลอดตั้งแต่ปี1ยันปี6เลย
ถูกถึงเราจะเรียนเขาเรียกว่าสายวิทยาศาสตร์สุขภาพแต่ว่าเราเป็นอีกหนึ่งสาขาวิชาชีพที่เชื่อในเรื่องมูเตลูมากที่สุด
เราเชื่อทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสีมงคล
การก้าวเท้าขวาซ้าย
ปากกามงคลที่เขารีวิวว่าดีเราก็เชื่อ
เมนูอาหาร
เมนูอาหารที่ห้ามสั่งก็คือการอยู่เวรเนี่ยมันจะมีเมนูประมาณ 3-4 อย่างที่ห้ามสั่งยกตัวอย่างที่แบบหลักๆเลยก็คือ KFC
มีคนเคยกล่าวถึงทฤษฎี KFC
ว่า
ว่าการสั่ง KFC หรือ Fast Food Delivery เนี่ยเป็นการนำรถเข้ามาในโรงพยาบาล ซึ่งการนำรถก็เหมือนการนำคนไข้
อืม คนไข้เข้ามา
นำฝูงชนเข้ามาในโรงพยาบาล
ดังนั้นเราก็จะไม่ได้นอน
เราจะมีภาระงานที่เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสาเหตุของ
อ๋อ
KFC ที่ ทำให้เราเนี่ย
ห้ามสั่งเข้ามา
เป็นสิ่งที่ต้องห้ามถูกต้อง
ฟาสต์ฟู้ดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น KFC พิซซ่า
ถูกต้องพิซซ่าเนี่ยให้เยอะกว่า KFC นิดนึงเพราะประสบการณ์
ใช่ ถ้าไม่มาเรียนหมอเราจะไม่สามารถสัมผัสประสบการณ์นี้ได้
แต่ว่า extern อย่างหนึ่งก็คือมันสนุกขึ้นเพราะว่าเราเนี่ยเหมือนมีความรู้ความมั่นใจเยอะขึ้นมาจากปี4ปี5 มาก
มันสนุกตรงที่มันได้เป็นหมอเต็มตัวมาก
เออมันสนุกถึงมันจะเหนื่อยแต่มันก็สนุก
เออ มันสนุกอ่ะมันได้ลงมือทำจริงๆมันไม่ใช่แค่นั่งเรียนแล้วก็ดูคนอื่นทำเหมือนปีหนึ่งปีสองปีสามเนี่ยนั่งเรียนไม่เคยเจออะไรเลยปีสี่ปีห้าปีหกเนี่ยเจอแต่ไม่ได้ทำแต่ปีหกเนี่ยเอาทุกอย่างทั้งหมดที่เคยเรียนมามาทำหมดเลย
ถูก มันหมดแล้วแหละ
มันหมดแล้วใช่ไหม6 ปีเพราะว่าทั้งหมดที่พูดมามาจากประสบการณ์ตรง
ถูก ถ้าเกิดก้าวขาเข้ามาในคณะแพทย์แล้วเนี่ย ยังไงก็จะจบแน่นอน
จบแน่นอนจบแน่นอนแค่มีความแบบพยายามสำหรับคนที่แบบอยากเรียนจริงๆใจรักจริงๆเนี่ยมันจะสามารถก้าวผ่านความเหนื่อยได้
ถูก ถูกจะมีทีมงานที่คอยช่วยตลอดแล้วมันจะเป็นเพื่อนพี่หรือว่าอาจารย์มาช่วยอยู่ตลอด
มันเป็นครอบครัวที่น่ารักนะเราว่า
ถูกเพราะว่าเราเนี่ยเข้ามาในครอบครัวนี้ในฐานะ
ไหม
อีแพง
<laughs>
อันนี้คือเป็น6ปีแบบ in brief คือเป็นช่วงที่น้อยมาก 1%
1%จากประสบการณ์ทั้งหมด100%อ่ะ
ถูก
มันเรียนเถอะมันได้ประสบการณ์ใหม่ที่แบบมันไม่เคยได้รับที่ไหนมาก่อนแน่นอน
ถูกต้อง
การเรียนหมอจะทำให้เราถึกขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุด
มันก็สนุกดีนะเพราะมันผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนประสบการณ์ก็คือ
อุ้ยตอนที่ยังไม่ผ่านอ่ะโคตรทุกข์เลยตอนผ่านแล้วจะรู้สึก happy
เป็นเหมือนประสบการณ์ชีวิตทุกกระกิริยา
ใช่การทำทุกกรกิริยา
ขนาดนั้นก็เลย
แต่ถ้าผ่านมาได้ก็เหมือนการนิพพานไงเราก็สามารถแบบทำทุกอย่างบนโลกนี้ได้โดยไม่ทุกข์
สวรรค์เบี่ยง
ใช่มันจะเป็น feel สวรรค์เบี่ยงอ่ะเธอ
แรงเงา
มันจะเป็นแบบความทุกข์แต่มันเป็นความทุกข์ที่มันครบรส
มูนินมุตา พวกพี่ก็จะพูดเวอร์ไปบ้างพูดน้อยไปบ้างแต่ว่า
เพื่ออรรถรสเพื่ออรรถรส
เพื่ออรรถรสจริงๆปี1ถึงปี6เนี่ยถ้าเกิดก้าวขาเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยผ่านไปได้แน่นอน
สอบเข้าคือจุดเริ่มต้นของชีวิต
เออถูก
เหนื่อยไม่ตายหล่อน ใช่ไหมการเหนื่อยไม่เคยทำให้ใครตาย
ไม่มั่นใจเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเข้าใกล้ความตายมากรู้สึก
แค่เรานอนพักความเหนื่อยก็หายไปละ
เพ่นด้วย
ถ้าใครชอบการเป็นหมอจริงๆหรือว่าอยากเรียนหมอจริงๆก็สามารถมาเรียนได้ไม่ต้องกลัวเรียนไม่จบมันเรียนจบอยู่แล้วคน 95% เนี่ยเรียนจบอยู่แล้วถ้าไม่คิดถอดใจก่อนสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว
เราสองคน
จ้ะ
จาก extern bahboh แล้วก็จากคลอด Channel น้องเอิร์ธถากับ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
ลาลาลา